มาถึงช่วงที่ 4 ของกรรณิกาเซย์
เสน่ห์ทอล์ค
ค่ะเช่นเคยก็ต้องหยิบเรื่องมาคุยกันอย่างเปิดเผยในที่สาธารณะ เพราะเราต้องการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วท่านก็คอมเมนต์มาได้นะคะนะเรายินดีรับฟัง
ครับ เรื่อง
คราวแรกอาจารย์พูดเรื่องไฮโซ
ไฮโซคราวนี้ก็ต้องคุยเรื่อง
โลโซ
ไอ้โลโซมันแปลว่าอะไรใช่สิใช่พี่ก็คือเป็นคำที่เราใช้กันนะ
ใช่ไหมมันมีไหม ค่ะ
ว่าเรานี่ไม่ใช่ไฮโซเราก็เป็นโลโซ
จริงๆไม่ใช่ถ่อมตัวนะแต่ว่าเขาเรียกว่าประชด
ประชดก็คือจริงๆโลโซมันก็น่าจะมาจากคำว่า low society
คือต่ำเตี้ยเลี่ยดิน
ก็คือสังคม สังคมต่ำหน่อยนะฮะเพราะว่าไฮโซนี่เป็นสังคมสูงใช่ไหม
ต่ำเตี้ยเลี่ยดินติด
เมื่อมันสูงแล้วเราก็ต้องมีต่ำเพราะถ้าเราไม่ต่ำแล้วมันจะมีใครสูงถูกไหมครับ
ใช่ ยังกับไฮโลเนี่ย
<laughs> ก็ใช่ไง
อ๋อไฮกับโล
สังคมเรามาผูกพันกับไฮโลไง
อ๋อ
เพราะเราเคยแทงสูงแทงต่ำกันมาก่อนถูกไหมครับ
ไม่เคย
แต่ถ้าไม่แน่ใจว่าจะสูงจะต่ำเขาเรียกว่าต้องมีกั๊ก
โอ้จ้ะ
เอาไว้นะฮะ
ก็ แล้วไง
หรือว่าต้องมียักษ์อะไรเงี้ยนะนี่เป็นเรื่องของไฮโลเขานะ
แล้วเขย่าถ้วย
ไม่ต้องแต่ว่าต้องการจะบอกโลโซคือเหมือนการประชด
ใช่แซวกัน
เพื่อว่าฉันไม่ได้เข้าพวกกับคุณเนี่ยนะฉันไม่ได้เป็นพวกสังคมจะสูงกว่าคุณฉันก็เป็นพวกโลโซ
ฉันก็
ใช่ไหมฉันเป็นคนธรรมดา
ถึงมีนักร้องคนหนึ่งเขาประชดไปเลยไงว่าเขาชื่อนี้
นี่ไงพอชื่ออย่างนี้ปั๊บมันดูกลายเป็นติดไปเลยนะ ใช่ไหมเสกโลโซเนี่ยนะ
แล้วดังด้วย
ใช่ไหม
ดังติดอะไร
เอาติดชาร์ตในแง่ของความนิยมไง
อ๋อ
ใช่ไหม
แกก็ทราบมาว่าอะไรติดหลายอย่างกันนะ
แต่จริงๆไม่ใช่จริงๆวงเขาคือวงโลโซไม่ได้มีคนเดียว
ค่ะมีทั้งวงแต่เขาเป็นนักร้องนำ
มันมีต้องหลายคนแต่ว่าคนจะจดจำได้เสกคนเดียวถูกไหมฮะ
เป็นนักร้องนำ
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนี่ต้องการจะบอกว่าไอ้โลโซเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถูกสร้างขึ้นมา
เพื่อ
เพื่อที่จะแสดงว่าเราไม่ใช่กลุ่มพวกเดียวกันกับพวกไฮโซ
ประชดประชด
แล้วบางคนก็เลยใช้ชีวิตสบายฉันแบบไม่ฉันไม่ต้องอะไรมากฉันเป็นพวกโลโซ
เศษสีขาว โลโซกินน้อยจ่ายน้อย
ฉั นกินน้อยจ่ายน้อยฉันแต่งตัวแบบประเภทที่เรียกว่าไม่มีความหรูหราไม่เห็นความสำคัญเพราะฉันเป็นพวกโลโซ
ไม่ค่อยออกเงิน เพราะฉันโลโซ ฉันไม่ไปหรอกไอ้ที่ไฮไฮเนี่ย
ใช่ไหม ฉันกินข้างถนนก็ได้ฉันกินอะไรก็ได้เพราะไฮโซมานั่งกินตรงนี้ไม่ได้
เพราะฉัน โลโซ
ใช่ไหมมานั่งกินเนี่ยเฮ้ยตายนี่ไฮโซมากินตรงนี้เหรอโอ้โห มันยังไงก็ไม่รู้อะถูกไหม
น่าเกลียดจัง โอ
แต่ถ้าโลโซเนี่ยกินอะไรข้างถนนก็ได้น้ำดื่มอะไรตรงไหนเนี่ยนะอาหาร
้ อุ้ยมากินโรงแรมหรูอย่างนี้เหรอโลโซตายจริง
ถ้าเกิดโลโซไปกินกลุ่มพวกไฮโซก็ถูกว่าอีกนะ
บุฟเฟ่ทีละ1,500เนี่ยนะ
นี่หลงตัวเองหรือเปล่าพลาดตัวเองหรือเปล่าไม่เคยดูเขาเรียกอะไรรสนิยมสูงแต่รายได้ต่ำ
เปล่ามาถ่ายทำรายการเปล่ามาถ่ายทำรายการ
ไม่ได้ทำรายการ
กินได้มื้อเดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวแบ่งแยกเหมือนกัน
แปลกนะสังคมเราเนี่ย
คือมันปรากฏว่าเฮ้ยถ้าโลโซถ้าพูดตรงๆมันก็ดู safe นะ ดูประหยัดดีนะ
ดูประหยัดดูสบายสบายตัวเองดีไหมล่ะคะ
แต่มีบางคนเนี่ยนะผมเคยเจอเหมือนกันพวกไฮโซบางคนเนี่ยพยายามมีความใฝ่ฝัน
ที่อยากจะเป็น
พยายามทำตัวเป็นโลโซ
เพราะ
คือเวลาเขาพูดแล้วบางทีเราก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ
อ๋อ
เนี่ยโอ้นี่จริงๆโอ้ยตื่นเต้นนะวันก่อนเนี่ยฉันไปกินผัดไทยตรงนั้นนะมันแบบมันทำไมรสชาติมันดีจังไม่เคยกินมาก่อนเลยนะมันโอ้โหมันดูดีจังเลยไอ้นี่ไม่เคยสัมผัสไอ้เราก็คุกกินมันเรื่อยผมก็ไม่เห็นมันจะตกใจตรงไหนใช่ไหมนี่เขาเรียกว่าพวกไฮโซฮะ
อ่าฮะ ท่านี้มันไม่ใช่ ยังกับ LGBTQ อ่ะไม่ใช่
เอานั่นแหละ บางทีมันต้องคุยไงต้องกรีดนู่นนี่นี่จริงๆไม่เคยกินแล้วบางทีต้องมาคุยเพื่อนว่าวันก่อนนี้ฉันไปลองมาแล้วนะที่ธรรมดาฉันไม่เคยกินนะฉันไม่เคยนั่งลงไปแตะแบบนั้นเลยนะ
อ๋อ โอ้เปรี้ยวปากเหลือเกินเก้าอี้ตัวเล็กๆโอ้โหมันไม่ใช่เบาะนุ่มอย่างบ้านฉันเลยหลุยอะอะไรเงี้ย
เออ ใช่ไหม
เป็นเก้าอี้เหล็กลากทีก็ดังทั้งตำบล
เออทีนี้มันมีปัญหาอย่างนี้พี่แอ
ค่ะ
สมมติถ้าคุณเป็นโลโซและเพื่อนเราเป็นไฮโซ
ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลากินข้าวคุณจะไปกับกลุ่มไหนคุณจะไปทางไหนคุณจะไปทาง high หรือจะไปทาง low
ไปทางไหนก็ได้ที่ไม่ต้องควักเงิน
เฮ้ย
อะ
ฮะ
เลือกถูกไหมล่ะ
ก็แน่นอนเพราะนั้นถ้าเกิดไปกินตรงไหนก็แล้วแต่มีแนวโน้มว่าไฮโซจะเลี้ยงพวกโลโซ
อ่ะไปเลยแน่นอน
ใช่ไหม เออ แล้วมันก็มีคำถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าบอกอันนี้เราไม่นั่นเราต้องแชร์กัน
ต่างคนต่างออกนะ American Chair
ต่างคนต่างออกถ้าต่างคนต่างออกเนี่ยคุณจะไปกับไฮโซหรือไปกับโลโซอ่ะ
พี่ลาป่วย
<laughs> เพราะว่าบางคนที่บ่นนะ
ว่า
ตัวชีวิตเราเป็นโลโซแต่เพื่อนมันเป็นพวกไฮโซมันไปกินทีไรกูหารเยอะทุกที
อ๋อจริงด้วย
ชีวิตเราลำบากเพราะไปคบกับพวกไฮโซ
จริง ใช่ควักหนักไปเลยกระเป๋าต้นตุง
ใช่ไหมเราไม่ควักก็ไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้เขาดูถูกเอาสิใช่ไหม
แล้วบางทีเออใช่ใช่ไหมไอ้อย่างนี้ก็ลำบากชีวิตของเราก็ลำบากเหมือนกันบางทีแรกๆก็ไปกับเขาตอนหลังๆกูใช้วิธีก็คือไม่ไปซะ ใช่ไหมส่วน
ป่วย
สังเกตดูไหมไฮโซโลโซมันก็เลยไม่ค่อยเข้าด้วยกันถูกไหม
ก็เข้ากันไม่ได้เลย
โอ้แล้วทำไมใครเป็นคนแบ่ง
ไม่รู้
แล้วบัตรประทับตาตรงไหนในบัตรประชาชนมันมีแบ่งไหม
ไม่มี
มีไหมเอาในบัตรประชาชนมีอะไรบ้างพี่แอ้
ในบัตรประชาชนมีวันเดือนปีเกิด สถานที่เกิดเลขบัตรประจำตัว
แล้วก็ต้องมีศาสนา
แต่ก่อนมีกรุ๊ปบีมีศาสนาเดี๋ยวนี้ไม่มีละเปลืองหมึก
ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดจะต้องมาสแตมป์ไว้ว่าคุณอยู่สังคมไฮหรือโล
ไฮโซ แล้วถ้าเกิดเศรษฐกิจมันผันผวนล่ะ
อ๋อเมื่อก่อนเคยเป็นไฮโซมาก่อนวันนี้เป็นโลโซไปแล้ว
เป็น NPL ขึ้นมา ถูก ใช่แล้วแต่ก่อนเป็นโลโซเกิดถูกลอตเตอรี่90 ล้านขึ้นมาล่ะ
เอาเป็นไฮโซแต่ไม่แน่มันอาจจะตายเร็วก็ได้ไม่แน่นะครับถูกไหมฮะ
เราต้องแก้บัตรประจำตัวใหม่เหรอ มันไม่แน่ไงไอ้อย่างนี้มันแล้วแต่ว่าใครมองหรือคุณเป็น
ผมว่ามันอย่างนี้ คือไอ้สังคมชั้นสูงชั้นคนชั้นต่ำมันอยู่ที่จิตใจ
ใช่ค่ะอยู่ที่วิธีคิดกับจิตใจและการวางตัว
ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ ถูกต้องถ้าคุณอยู่เป็นสังคมที่เรียกว่าไฮโซแต่ถ้าคุณจิตใจคุณไม่ดีเดี๋ยวนะ
พี่ชอบอาจารย์พูดคำว่าอยู่เป็น
ใช่ไหมฮะ
อ๋อคนอยู่เป็นเนี่ยหายากนะ
ใช่ไหมฮะ
โอ้ใช่ค่ะคนอยู่เป็น
คือบางคนจิตใจไม่ดีเลยแต่อยู่ในกลุ่มไฮโซ
โอ้เสร็จสิ
ถูกไหม
เสร็จสิ
อย่างนี้ผมว่าคนไม่ยอมรับแต่บางคนเป็นกลุ่มโลโซคือสังคมชั้นต่ำแต่เป็นคนจิตใจดี ช่วยเหลือคนอื่นมีจิตสาธารณะมีคนช่วยเหลือตลอดทั้งที่ตัวเขาเองก็อยู่ในภาวะของการที่เรียกว่ายากลำบากเหมือนกัน
อือฮึ ใช่
แต่เขายังมีจิตใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นถูกไหมครับ
เขาดีงามในจิตใจนะเขาไฮมากเลยนะ
อ้าวถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น เราพูดว่าในสังคมวันนี้เนี่ยใครเยอะกว่ากันระหว่างไฮโซกับโลโซอ่ะ
ถ้าลักษณะนี้ต้องโลเยอะกว่า
แน่นอน
เรากลายเป็นชนกลุ่มมากเขากลายเป็นชนกลุ่มน้อย
ถูกต้อง
นั่น
ซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่พวกโลโซจะมีอยู่เยอะมากเป็นประชากรชั้นเยอะ
จ้ะ
แต่พอถึงเวลามีเรื่องมีราวอะไรทั้งหลายเหล่านี้นะครับเราจะไปยกย่องคนที่เป็นไฮโซถูกไหม
ค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้น
ทำไม สังคมมันอ่อนปวกเปียกขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
ถูกไหมฮะ หรือเป็นไปได้ว่าโลโซมันคู่แข่งเยอะเกินไปเลยไม่มีใครเด่นออกมาไง
เลยพื้นที่ไม่มีให้เลย
ใช่ไหม
พอทุกคนมันเกลี่ยเท่ากันหมดอะไรเงี้ยไม่มีใครแหลมโดดเด่นขึ้นมาเลยยังไง
แล้วบางทีพวกโลโซที่ประเภทอยู่ๆมันได้ดีขึ้นมามันเจ้าทรายเป็นอะไรเป็นพวกช้างเผือก
เกิดในป่า
ถูกไหม เกิดในป่ามันดูมันมีลักษณะเหมือนแบบไม่นึกเลยวิถีของเขาไม่มีโอกาสนี่ทำไมเขาไม่มีโอกาสทำไมเขาขึ้นมาได้ยังไง
มีไหมมีเรื่องเล่าไหม
มีเดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าให้ฟังคือคนเราเวลาจะคบกับใครมันต้องเลือกไง
ทำไมอาจารย์น่าดูดุเล่าให้ขำสิ
ไม่ได้ดูก็เล่าเขาบอกว่าบางทีเราคบอะไรเราก็ได้ประโยชน์จากสิ่งนั้น
โอ้แน่นอนแน่นอนที่สุด
ใช่ไหมฮะ
นี่คือจุดประสงค์เลยแหละ
บางคนนี่เรียนแล้วเรียนกับหมอถ้าเรามีเพื่อนเป็นหมอเราก็คาดหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราได้หาหมอฟรีแล้ววะ
อาจารย์อย่างน้อยก็เพื่อนแนะนำให้ดูแลสุขภาพ
ถูกไหม ถูกไหมถ้ามีเป็นเพื่อนเป็นหมอนะ
กินเอาหงอาหารที่ดีอะไรต่ออะไรมีข้อมูล
หรือว่าถ้าบางคนมีเพื่อนเป็นทันตะหรือเป็นหมอฟัน
โอ้สบายเลยทำฟันฟร
เฮ้ยกูก็ได้ทำฟันฟรีแล้ววะ
ี
คิดว่าอย่างนั้นถูกไหมเฮ้ย
อาจารย์
มึงได้คนอื่นมาเยอะแล้วทำให้กูฟรีมาเพื่อนกันถูกไหมฮะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
แล้วบางคนนี่มีเพื่อนเป็นอะไรเป็นเภสัชเฮ้ยกูได้ยาฟรีแล้วเว้ย
ยาฟร
ทำไมมียาให้ถูกไหมเอ้ยเดี๋ยวมันมียา
ีโอ้ก็ผลิตยาเองได้ด้วยนะประเทศไทยอ่ะดับ
แน่นอนถูกไหมฮะ
ยาฟรีแล้วยังยาถูกอีกด้วย
แล้วถ้ามีเพื่อนเป็นทนาย
โอ้โหว่าความให้ฟรีเลยทีนี้
ถูกไหมฮะ
ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นทั้งปวง
ชัดเจนเราก็มีความรู้สึกอย่างนี้นะโอ้โหกูมีเพื่อนเป็นทนายแน่นอนเลย
คือมีเพื่อนเป็นอะไรเราได้พึ่งแน่คิดอย่างนั้นใช่ไหม
แล้วถ้ามีเพื่อนเป็นตำรวจนะ
โอ้โหสบายไม่ต้องขึ้นโรงพักเรื่องทุกอย่าง
ไม่ต้องขึ้นโรงพักไม่พอดิเราไม่ต้องเสียค่าปรับไง
ไม่ต้องเสียค่าปรับ
เอ้ยถ้าใครโดนอะไรจราจรให้ปืนกูจัดการให้หน่อยอย่างนี้นะเนี่ยเราคาดหวังนะ
นั่นเป็นความคิดสมัยนู้นนะ
ก็นี่ไง
แต่ปัจจุบันไม่ได้นะ
แล้วก็มีคำถามว่าแล้วถ้าเพื่อนเราเป็นพระ มันก็น่าจะได้สวดอภิธรรมฟรีถูกไหมครับ
เออจริง
อันนี้ก็น่าสนใจถูกไหมครับ
และค่าสลงศาลาก็ไม่ต้องเสียใช่ไหม
เพราะเพื่อนเป็นพระแล้วยิ่งถ้าเป็นเจ้าอาวาสเลยนี่เราจะช่วยเราได้เยอะเลยว่ะ
ยืด ใช่นะ
เพราะฉะนั้นคบพระไว้ก็ไม่เสียหายถูกไหม
มองการไกล
ถูกไหมมีเพื่อน
เดี๋ยวอย่าดังนักอย่าดังนักเดี๋ยวมีคนเอาอย่าง อาจารย์คิดไปถึงขั้นนั้นเชียวเหรอไอ้ยาตายจริงเราอย่าคิดไปถึงขั้นนั้นเลยก็แค่บวชชีก็ได้ใกล้ชิดพระหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแค่
ไอ้
เอา เราคุยกันมานานแล้วเรื่องอย่างนี้ต้องคุยเนี่ยวันนี้เราคุยเรื่องโลโซเราคุยเรื่องไฮโซมาแล้ว การที่เราเป็นหรือคนเขามองเนี่ยมันคนละภาพกันนะคะอย่าสำคัญตนผิดเพราะนั้นบางทีใครเขามองเราโลโซอ่ะแล้วแต่เขามองมันขึ้นอยู่ว่าเราเป็นอย่างไรต่างหากอ้าวมาบอกตรงนี้กันหน่อยเพราะวางตัววางตนจนเป็นเหตุถูกก็ป่ะ
ครับ
ส่อให้เห็นความทุเรศสิ้นศักดิ์ศรีนี่ต่างหาก ทั้งความคิดกิริยาและวาที หาความเป็นผู้ดีไม่เจอเลยนั่นล่ะค่ะโลซกล่ะค่ะ
สวัสดีครับ